สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะแอดมินก็อัดช่วงเช้าๆนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าพรุ่งนี้มีรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ก็เลยอัดวันนี้ก็จะรีบลงวันนี้นะคะ ให้เสร็จเนาะ ก็เติมพลังพี่น้อง ชาเขียว ชาเขียวนะคะ ดื่มชาเขียว มาค่ะมาดื่มด้วยกันนะพี่น้องจ๋า อัดคลิปไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีรัฐบาลไทยด้วยเนาะ ก็เลยต้องทำลาวเสร็จก็ทำแนวทางลาวเสร็จก็จะลง จะทำแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี3มี0มี5มี7มี4แล้วก็มี8นะคะ สูตรคำนวณนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7กับ3นะคะ ตามได้นะคะ7 3 8 7นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี71 74 76นะคะสำหรับเด่น3นะคะก็จะมี30 34นะคะ35ชุดกันนะคะก็จะเป็น86 46นะคะ แล้วก็จะเป็น80 58นะคะ62ตามอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อมาเนาะไม่มาไม่ต้องตามนะคะเผื่อใครชอบก็ตามได้นะคะ นะเดี๋ยวแถมอนุญาตแถมไปสัก2คู่นะคะพี่ๆจ๋า แถมไป2คู่นะคะ05นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะใครชอบเบิ้ลแนะนำให้รูดเบิ้ลเลยนะคะก็จะมี77นะ มี33มี55แล้วก็88นะคะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะมี79นะคะ89 49ตัวที่ชอบเนาะจะเป็น71 แล้วก็จะเป็น30 34 58แล้วก็76จดไว้แคปไว้นะคะ35ก็ชอบแถมอีกไป จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า